วันเขาทำกันยังไง ไม่เป็น
ไม่เป็นไม่เคย
อืม
เราก็รวบเลย
รวบเลย
อือ
แล้วไอ้รวบที่ว่ามันรวบยังไงอะไม่เคย
ไม่เป็นไม่เคยรวบยังไง
ทำให้ดูหน่อยดิเอาไปไหน
จะเอาก็ทำให้ดูห่วงหมอนแบ่งๆกันนอนสิเสียนเยอะซะเกินขนาดนี้อุ๊ย
ทำให้ดูหน่อย
มันดึงกับถุงเท้ามันอยู่โอ้ย
กินไบโอแลกสิเสี้ยนตำเนี่ย
หาย หายเหรอ
เกี่ยวขายของไปก่อนเป็นไงจะได้ทำไหมเนี่ย
อ่ะ เลยทำทำ
ไหวไหมมานี่เถิบมาถอยหมอนมานี่
สมมุตินะ ถถ
นายไม่ต้อง
จะไปถอนหมอนอะไร
<laughs> เถิบมาใกล้ๆนี่
ไม่ใช่ กระเถิบหมอนเนี่ยแน่
อ่ะแล้วจะให้พูดอะไรก็เออถอยมาตรงนี้นี่
ขยับหมอนพูดมาได้ถอยหมอน
เขาไม่คิดอะไรกันใช่ไหม
เขาคิดทั้งนั้นเนี่ยพระเอกทะลึ่งตึงบอนี่สมมุติว่านี่คือที่ลาวัน
อ๋อที่ลาวัน
นี่กระหม่อมฉันแสดงเป็นมังสุมา
เป็นพระเอกซะด้วย
อ้าวรูปร่างชง
อืม
สมมุติว่า
รวบยังไงรวบยังไง
นี่ไงพอรถน้ำสั่งเสร็จปุ๊บเนี่ยประตูหน้าต่างปิดหมดแล้วไม่มีใครอยู่และอยู่
อันนี้ จำลองเหตุการณ์ให้ดู
จำลองเหตุการณ์เราไม่เคยใช่ไหม
ได้เดี๋ยวมาดู
เราก็อย่าไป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 อย่างนี้ไม่ได้นะ
แล้วเราก็ต้องมองเขาเลย
อุ้ยมองไม่ได้แล้วเขากำลังงอนอยู่เดี๋ยวเขารู้เหลี่ยมเราเราต้องมีเหลี่ยมเราก่อนเราไม่เคยเนี่ยเราไปจู่โจมมันเลยไม่ได้แล้วเดี๋ยวเข้าผิดผิดที่ผิดทางนะเขาโมโหตายนี่เราก็อย่างนี้เลยนิ้วมือข้างนี้เราไม่รู้จะไปไว้ไหนเนี่ยใช่ไหมเราก็ม้วนกางเกงเลยม้วนกางเกงแบบเขินไงคนเขินนะม้วนกางเกงม้วนไปม้วนมาม้วนไปม้วนมาใช่ไหมตาเราเนี่ยอย่าไปอยู่ข้างหน้าอย่างนี้นะ
เขินเหรอ ทำไม
เราเราเหล่เอา
ชำเลือง ใช้เหล่
เหล่ใช้เหล่เอาอย่าไปมองจ้องอย่างนี้เดี๋ยวเขารู้ตัว
อืมอืม
เราเหล่เอามองหาเหลี่ยมหาเหลี่ยมเราเขินไปเขินไปในใจคิดนะในใจคิดมึงโดนกูแน่ๆโดนแน่ๆ
อืมอืม
โดนแน่ๆใช่ไหมพอได้เหลี่ยมปุ๊บเราก็รวบเลยไฟ
อ๋อรวบเนี่ยช่วงเนี่ย ใต้นี้นะ
เอา
นี้เลย
ไปรวบข้างใต้เดี๋ยวเขา
ก็นี่ไง
แขนเขา เขาขวัดไขว้ได้เดี๋ยวเขาตบเอาหน้าหงายเลย
แล้วให้รวบยังไง
รวบแขนสองข้างเลย
อ๋อตรงนี้เลยอย่างนี้เหรอ
ไอ้ดิ้นไม่ได้ทีเนี้ยหน้าเราก็ลอยได้เรื่อยๆแล้ว
อ๋อเนี่ยที่เขาเรียกว่ารวบอ่ะ
ใช่
อ๋อได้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 เลย
นึกว่าแผ่นสะดุด
โอ้ ขันหมากมาแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ขันหมาก
อะไรอ่ะ
รถเขาร้อง
อ๋อเหรอนึกว่ามี
ไอ้ช่อ ลิปตันหมดแล้วไง โอ้ยมังช่อ
ไม่ใช่ไง
ฮะ เอาหญิงเชิญ
เออ
เชิญข้างบน
นั่งตรงไหนแล้ว
นี่ข้างบนเลย
หญิง
ข้างบนเลยเหรอ
องค์หญิงเชิญประทับด้านบนเลย ไปจัดที่จัดที่
ตรงนี้เหรอจ๊ะ
ตรงนี้จ้ะ
จ้ะ
เห็นไหมเขาเขียนที่ไว้เจ้าสาว ตรงนี้เจ้าบ่าว
อ๋ออ่ะ
เออเออเออ
เอาองค์หญิงวางวางมือพนมมือตรงนี้เนาะ
อ่า นั่นแหละนั่นแหละ
แล้วก็เดี๋ยวก็เริ่มพิธีเลย
ดนตรี
เฮ้ย
เอา มึงโยนใส่นางเอกไหม
แต่มึงนั่นแหละนี่เจ้าบ่าวอยู่นี่ เอามานี่เอาไปทิ้งสิ
ฮะ
สกปรกจริงๆเลยมึงเนี่ย ไปนั่งทำไมอ่ะ
ม้วนก่อน
ม้วนม้วน หาเหลี่ยมหาเหลี่ยม
ไม่เหลี่ยม
นึกในใจมึงโดนกูแน่ๆอันนี้มุ่ง
แน่
นึกนึกในใจนะ
อันนั้น เขาเขาเขา
แล้วหันไปบอกบุฟเฟ่หมูครับ
โอ้โหอ๋อแสดงว่าเตรียมเคี้ยวเต็มที่เลย
ชอบชอบบุกบุฟเฟ่หมู โอ้ขำใหญ่เลย เฮ้ยเจ้าบ่าวเจ้าสาวพิธีพร้อม
อืม
ไปเอาไอ้นี่มา ภาษาอ่ะ
มึงไปเอามาสิ
อะไรอ่ะ
แต่ใช้ต่ออีกนิสัย
โอ๊ยกูกูเส้นตำ
เสียตามอะไร
กูเส้นตำอยู่
กูเหนื่อยแล้วเดินตั้งแต่ฉากแรกแล้วเนี่ยไม่ไหวแล้ว
กู ต้องให้กูเดินกระยองกระแยงเนี่ยไม่เอา
อะไรเนี่ย
รางวัลใครอ่ะ
รางวัลใครครับ
ของของเราเปล่า
ฮะ
คุยกับใคร
โอ้ยระวังเขาบอกหัวผม
ก็มึงไปนั่งขวางเขาอะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอโทษ
รางวัลเขามาทั้งคืนเลยเนาะ
อ่า
ขอบคุณแม่นาแม่พรแล้วก็พี่เปิ้ลนะครับ
ได้ปลาแล้วบอกนะ
อืม
ฮะ
ขอบคุณครับ
ทำท่าเหมือนจะหวานแห
ไปสิไปไปเอามาพระ
ไม่ใช่
มึง
สังอะ
มึงไปเอามาดิ
ทำไมขี้เกียจจังวะ
ขอบคุณแม่นาแม่พรพี่เปิ้ลนะคะ
มึงรู้ได้ไงกูขี้เกียจ
กูเดินมาทั้งวันแล้วเนี่ย
กูก็เดินเหมือนกัน
นี่เดี๋ยวไปตามคนนู้นไปตามคนนี้ไปไปเอามา
มาจากไหน
มึงอะ
น้ำสังอ่ะ
อะไร
ขอเป็นน้ำดำนะ เอามาลดอ่ะ
น้ำชาบูเหรอ
น้ำชาบู
อ่าเดี๋ยวจัดให้เลย
ชาบูน้ำดำ
มีน้ำหม่าล่าด้วย
ฮะ
หม่าล่า
เออทางนั้น
ลาดไปเลย
รออยู่รออยู่
ไปเอามาไปเอามา
ทางนั้นไม่ต้องไปเอาสั่งแล้วมึงไปเอาหม้อชาบูมาแทนแล้วกันนะ
เอา ไปเอามาพระสังอ่ะ
มึงไปเอามาดิ
ไม่ไป
กูก็ไม่ไปอะ
อ่ะ มึงไม่ไปกูไม่ไป แล้วใครจะไป ไปดูซิว่านั่งทำอะไร
อะไรวะฉากนี้มีตลกอีกตัวหนึ่งเหรอเนี่ย
ไปนั่งมองเชือกมันน่ะจะผูกคอตายเปล่า อะไรกระเพกแล้ว
เอ้ย มานั่งเบิ่งอะไรล่ะจะซื้อที่เขาไง ชอบป่ะที่เนี้ย ชอบไง ชื่ออะไรเนี่ย
มังช่วย
ไม่เห็นช่วยทำส้นตีนอะไรเลยอ่ะ โอ้ย
ไอ้ช่วยไปเอาพระสังมา
เอามาสั่งให้หน่อย
กูทำอะไรนะ
พระสัง
ภาษา
เออ มันเป็นอะไรเนี่ย
กูเสียนดำ
โถไปเดินเทียนตำไปโต๊ะมันอยู่มาดีๆไปแล้วพระสัง
เออมัน เฮ้ย ภาษามาไม่ได้ใช่มั้ง
ทำไม
ติดฉันเพนนะ
อืม ใช่ที่ไหนอ่ะ
เออกูเคยเล่นมุกนี้ฮะ
ภาษามาไม่ได้ป่ะ
ไม่อะ
อ่ะ
ติดฉันเพล
เฮ้ยบ้า
ไม่ใช่สังทอง
เอาสั่งทอง
สังทองมาไม่ได้
ทำไมอ่ะ
สังทองตายแล้ว
สังทองสีใสอ่ะไม่ใช่แล้ว
เออ
เฮ้ยสั่งทองมาไม่ได้ป่ะ
ไม่ใช่ ทำไมอ่ะ
มันจบจากช่องเจ็ดมันฉายช่องอะไรต่อไม่รู้
ไม่ใช่หมายถึงว่าสัง
ไม่ใช่เหรอ
หอยสัง
ที่รดน้ำเจ้าบ่าวเจ้าสาว
อ๋อ
เออ
หอยสังอ่ะ
ไปเดินเหยียบไปอยู่ไม่ดีๆนะ
เออมันอยู่ของมันดีๆกูคงไปเดินเหยียบมันนะ
เออ
ไอ้โง่เออ
ไปหยิบอะไรมาน่ะขวดน้ำ
มันเอา ดูที่เนี่ย
มักง่ายอีกแล้วลิเกสอนรามก็จะหอยสังอยู่ตรงนั้นน่ะ
ไปเอามาใหม่ที่
มึงมันขี้เกียจเนี่ย เดินไกลไม่ได้
เอออันเนี้ยใช้ได้
เฮ้ย อันเดิมแหละ
อืม
เอานี้แล้วกันจะเสียเวลาด้วย อ่ะขอเดชะ กระหม่อมมังช่อจะขอ รดน้ำสังให้กับทั้งสองพระองค์เป็นคนแรกนะพระเจ้าค่ะแล้วเดี๋ยวจะต่อต่อกันมานะ เตรียมตัวนี้
เออดีดี
ขอให้ทั้งสองพระองค์รักกันนานๆนะพระเจ้าค่ะ ขอให้มีความสุขกับชีวิตคู่ ขอให้ได้กินโคจิฟรีนะพระเจ้าค่ะจะต้องจ่ายตังค์ คุ้มเลยอ่ะ
ทำไม
หยิบทั่วไปหมดนู่นเข้าไปในคงในครัวนู่น
อ้าว บุฟเฟ่เขาก็ต้องกินให้คุ้มเออไปก็ต้องกินให้อิ่ม
เอาไป
ไม่ต้องตีเดี๋ยวรดน้ำเจ้าบ่าวเจ้าสาวแล้วก็จะร้องเพลงให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวฟังไม่ต้องตีไม่ต้องตีจะร้องเพลง
ดีๆนะ
ไม่ต้องไม่ต้องตี
เอาไม่เอามโหรีเหรอ
ไม่ต้องจะร้องเพลง ให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวฟังเป็นเกียรติในงาน
โหเป็นเกียรติด้วย ไป
นี่เหรอ
กระท่อมของพี่ เดี๋ยวนี้ไม่ม
ไอ้กระท่อมปีลิวไปแล้ว
เจ้าแล้วรักโบยบินอ่ะแล้วไม่ตีอ่ะปีพาด
ร้องไม่น่าอยู่กระท่อมน่าอยู่เพิง
พี่บาสบอกไม่ให้ผมตีอะครับ
อะไรนะ
พี่บาสบอกไม่ให้ผมตีไง
เออไอ้ต้องเขาพูด
ไม่ใช่ก็คือกูไม่ให้มึงตีนี่คือมึงไม่ต้องแบบตีกลองหออ่ะ
ไม่ต้องกล่อมหอ อ๋อ
คือกูร้องเพลงมึงเข้าใจบ้างมันก็ต้องมีดนตรีให้มันมีอารมณ์ด้วยให้มันคึกคืนนี่มันงานแต่ง
เออ
ก็มึงพูดไม่รู้เรื่อง
เออ
ไอ้ต้อมมึงจะเอาแว่นมึงไว้ไหมฮะ
เฮ้ยเจ๊ๆ
เฮ้ย
จะให้มันมีชีวิตคู่อยู่กับเมียคนนี้ก่อน
อย่าไปต่อยต้อมเลยต่อยพ่อมึงดีกว่า
โอ้ยไปต่อยเขาทำไมล่ะเขานั่งเฉยๆแล้วเนี่ย
พ่อครัว ให้มัน ให้มันคึกคืนหน่อย
เอาไปคึกคืนหน่อย
เออ
ได้เลยได้เลย
เออแค่นั้นแหละอ่ะมึงขึ้นมา
กระท่อมของพี่เดี๋ยวนี้ไม่มีเจ้าแล้ว
ก็ร้องได้เนาะ
รักบอยบินดูสิ้นแวว รักราจาก
เฮ้ย
โอ้โห
อะไรล่ะ
สันดาน ตีอย่างนั้นไม่ร้องได้อีกเหรอ
มันตีไม่เข้ากับกูเองอ่ะ
ไม่ร้องเตะชิงเตะฉาบ
ไม่มีใครตีเข้ากับมึงได้กูบอกเลย
กระท่อมของพี่
กระท่อมสาวเมิน
<laughs> ทำไมอ่ะ
กระท่อมสาวเมิน
อันนี้ร้องอะไรเนี่ย
เมินเพราะร้องอย่างเงี้ยแหละ
เออ หาร้องไม่น่าอยู่กระท่อม
น่าอยู่คอนโด
เฮ้ย
น่าอยู่เพิงหมาแหงนมึงอะ
เป็นไงวะ
เอา
ขันหมากมาอีกแล้ว
ทำไมร้องบ่อยจังนะรถเนี่ย
ดูดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวร้องให้มันเข้ากับ
ร้องไม่เข้ากับงานเลยงานแต่งก็ต้องร้องเพลงรัก
งานแต่งสักหน่อย
เออ
อ๋อนางเออจัดเลยเปิดฝา
อะไร
เอาดิเอาทำไงถึงให้เข้ากับงานเขา
เอาที่
เร็ว
ผัวเก่าคนนี้ นานทุกวันยังคิดหอดเจ้า ยังคือเก่าบ่เคยมีภัย
เฮ้ย รู้มากเลยนะ
มึงไม่ผัวเขาไง
ฮะ
ไปเราพวกก็ผัวเก่า
เฮ้ยแขกหมดยังเอาแล้วถ้าแขกหมดแล้วเอาเลย
เฮ้ยปิดประตูเลยเปิดแล้วปิดปิดปิด ออกมาออกมา
เอาละครับ
เร็วเร็วเร็วเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย มา ว่า
กูล็อกไว้แล้ว
เออเขาอยู่กันสองคนใช่ไหม
เออ
จะได้ปรับความเข้าใจกัน
เดี๋ยวให้ธรรมชาติมันพาไป
ปล่อยไปก่อน
เฮ้ยมึงหาอะไร
ไอ้หงายแล้ว
ฮะ
มันอยู่ข้างในปะเนี่ย
เป็นเรื่องเดี๋ยวนี้
ไม่รู้มึงเรียกมันที่เนี่ย
แม่เจ้าไม่เคยด้วย
เวนเอ้ย
<laughs> คงทำอะไรเงอะงักน่าดูนะ
หงาย
ไอ้ยาย ไอ้ยาย
อันไหน
อยู่ข้างในอยู่ข้างใน เฮ้ย
เสือกขังรวมเท่าได้
เร็วออกมา
มึงทำอะไรเนี่ย
อ้าว
แอบฟังไง
ตายแล้ว
ห่างกันแค่กำแพงกั้น
ลืมซะหมดแล้ว ที่มังฉงายมาสอนเอาไว้เนี่ยอยู่ หนึ่งอยู่สองต่อสอง
อืม
มังช่อนะมังช่อ
แม่ต้องทำอะไรนะแม่
ไอ้เรื่องแอบฟังถนัดนะ
ไปทำอะไร
ลืมได้ยังไงเนี่ย
ไม่ใช่จังหวะ
อยู่ไหนก็ไม่รู้
เออ
ประตูทำแม่งซะสนิทหมดเลย เดี๋ยวก็ไม่มีอากาศหายใจ
ก็ไม่รู้
ลาย
ใครโทรศัพท์มาวะ
มังชงาย
ฮะ
อยู่สอง
โอ้สั่นโอ้สั่นกระดิกกระดิก
ต่อสองทำยังไง
โอ้โห ของมึงเหรอเนี่ย โอ้โหสั่นสั่น
โอ้โห
เอาอยู่ไหนเนี่ยควาน
มึงตัดกางเกงร้านไหนเนี่ยลึกขนาดนี้เนี่ยฮะเป๋า
อะไร
เจอไหมเจอไหม
อะไร
โอ้โหนึกว่าเอ้ย
เฮ้ย
เอามึงวิ่งทำไมเนี่ย
มันสั่นเยอะไป
เอากลับมา
ไม่ชอบ
อยู่ไหนน่ะ หาเจอเหรอโอ้
ไม่อ่านสักที
อยู่ในร่องไม้
เคว้ง เคว้งไปนู่นจะตกตรงนี้
แบตจะหมดแล้วเนี่ย มังชงายแบต
เฮ้ยใครใครอ่ะ ทำไมถี่จังวะ
โอ้
เฮ้ยเขาไม่สแกนนิ้วมือ
อันนี้สแกนนิ้วตีน
ทำไมอ่ะ
เรื่องป้องกันป้องกัน
ป้องกันป้องกัน
จำไปใช้กันน้องน้ำเพชรได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้เลย ฮะมันก็หยิบตีนกูไปแตะ กูต้องใส่รองเท้านอนไง
เฮ้ยอยู่สองต่อสองทำยังไงวะ
แบตหมดแล้วเนี่ยโอ้ไม่อ่านสักทีไม่ตอบสักที
อ๋อรวบเลยรวบเลยพิมพ์ให้หน่อย
เฮ้ยทำยังไงดีเนี่ย
รวบเลยพระเจ้าค่ะ
อะไร
พิมพ์
ไม่อ่านซะด้วยนะแอค
เขาอาจจะคิดอะไรอยู่เปล่า
เฮ้ยมันไม่วิ่งอะสัญญาณเน็ตอะไป
ไปไหนอะ
แบตก็หมด
ไปไหนกันเนี่ย
กว่าจะตอบเนี่ยมังชงาย
ไง แหม มึงนี่เนาะ
ทำไมโดนทุกที่เลยวะ
สะเทือนเหรอ
สะเทือนสะเทือน
มังชงาย
อื้อหือ
มังชงาย
อะไรวะ
น่าจะใช่แหละ
ทำไมอะ
กินชาบูเลย วันนี้นอนน้อยนะขอโทษ
มังชงาย
พระเจ้าข้า
หมูหมักแต้จิ๋ว
จำกินหมูได้
ยังไม่ได้ไปเลย
กินอะไรอ มังชงาย
เจ้าค่ะ
อยู่สองต่อสอง ทำยังไง
เขินไงม้วนเก่ง ม้วนกางเกงอี
สรรหามาสอนเนาะ
อ๋อ
ม้วนเก่ง
อ๋อ
เออเขินเขินเขินหาเหลี่ยมเลยหาเหลี่ยมหาเหลี่ยม หาเหลี่ยม หาเหลี่ยมสิ
เสียงเป็นอะไร
เอา พ่อดาวบ้านดอนมา
หาอยู่
นึกในใจด้วย
อืม
นึกในใจด้วย
รำ
มึงพูดธรรมดาก็ได้
รำคาญพ่อซะแล้ว
อืม
เฮ้ย มึงสอนอะไร
โดนกูแน่
กูได้กินแล้ว หาเหลี่ยม รวบเลย
ๆฮะ
รวบเลย
รวบเอาเลยนะ
อืมรวบก่อนเดี๋ยวค่อยเอา
เฮ้ย
เอาอะไรของมึง
อะไร
เอาซะแตกไปแล้วมั้งเนี่ยมึง
เอาอะไร
เอาอะไร
ฮะ
เอา
ยังไงเนี่ย
เอาใจใส่อ่ะ
ยังไงรวบปะเนี่ย
รวบเลยรวบสองแขนนะสองแขน
ขอโทษนะ
มึงเห็นเหรอเนี่ย
อืม
เสียงอะไรวะ โอ้ยโอ้ย เจาะเจาะโอ้ยเวนเจาะเป็นไงเป็นไง
ธิดาวัน หายโกรธแล้ว
เป็นไง
เป็นไง
เลือด
หน้าขาดด้วยนิ้วอ่ะเปิดประตูเอาสู้เร็ว
เปิดประตูเปิดประตู
เปิดประตูเปิดประตูเร็ว
เรามาสุมาขอโทษ หายโกรธแล้วหรือยัง
ไขไข เฮ้ยเฮ้ย หมดยัง
ไม่ใช่ไหม
<laughs> ไม่ใช่ไหม
ห้ามหนีไปไหนนะ
เฮ้ย
ไม่หนีแล้วแต่ว่าปล่อยก่อน
ฝากด้วยนะ ฝากด้วย
รอก่อน
กูมา
เรามาสุมาไม่ได้ตั้งใจจริงๆถ้าหากว่าธิดาวัน
ไอ้นี่เขายังเปิดประตูไม่เสร็จเลยไงนะฮะ
กูว่ามึงเปิดเปิดพอแล้ว
ไม่ให้เรามาสุมาดูแลเจ้าแล้วใครจะดูแลเจ้าล่ะ
ฝากดูด้วยนะ
ปล่อยเขาอยู่สองสอง
ฝากรัก ลงพา มาหา พี
ขอบคุณครับเสียงปรบมือครับพี่น้อง
ทาแป้ง รอมาเป็นปี รู้ไหมพี่แก้มสาวข้าวรุย
อย่าได้กังวล นะหน้ามนเดินแรมแก้มตุย แม้นมี ชายได้มา คุย บอกดีๆว่ามี แฟนแล้ว
ดูได้ยังไงฮะยังไม่เป็นแฟนกันเลย ตายแล้วสวยกาจริงๆเลยนะ
แน่ใจ ไม่ใช่แฟนแต่ว่าเป็นเจ้าของแล้วกัน
ของอะไรต้องพูดเลยนะ เราหายโกรธก็ได้เราเข้าใจในสิ่งที่พระองค์ท่านทำ
จริงๆนะธิดาวัน
จริงสิจะเลิกแล้ว
ฝากรักลงพามาหา น้องหัวใจของพี่สี่ห้องคิดถึงน้องตลอดเว ลา ตัวไกลใจชิดแนบสนิทฟังแน่นแฟนจ้า เมื่อยามที่อยู่ไกล ตา รู้ไหม ห่วงหา ทอน
ฝากเสียงเพลงซึ้ง มาถึงพี่ ไม่เคยลืมแม้นาที ครั้งเรานี้ครวญครำคำวอน จงเชื่อใจน้องไม่มีสองรักแท้แน่นอน
ถ่ายรูป
ฝากใจไปอยู่
ได้ไหมครับ
ใต้หมอน
ยังไม่ได้
ให้พี่ก่อนนอน แทนสาว ด้วย เพลงรักและเพลงคิดถึง น้ำคำครวญครั้งรำพึง เนื้อตึงตึงหลับฝัน มันหนาว
อย่ากอดบังอ่อนกอดแต่มอนไม่เหมือนกอดเบา กอดหมอนไม่อุ่นเหมือนสาวใจเบาอีลุด อีลุย
ฝากรักลงพา มาหาพี่ ทาแป้งรอมาเป็นปี รู้ไหมพี่แก้มสาวข้าวรุย
อย่าได้กังวล เดินหน้ามนเดินแรมแก้มตุยแม้นมีชายใดมาคุยบอกดีๆว่ามีแฟนแล้ว ต่อไปนี้ เรามังสุมา จะขอดูแลเจ้า แทนพ่อปู่มินทรา จะไม่ต้องกลัวนะธิดาวัน เราจะไม่ยอมให้ใคร มากล้ำกลายแผ่นดินสารวินได้ เราจะขอปกป้องเจ้าและแผ่นดินสารวินนคร เท่ากับชีวิตของข้ามังสุมาเลย
ขอพระทัยมากๆนะเบค่ะต่อจากนี้ชีวิตของหม่อมฉัน ขอให้เป็นพระองค์ท่านดูแลกันแล้วกันนะเบค่ะ ด้วย เพลงรักและเพลงคิดถึง น้ำคำครวญคร่ำรำพึงเนื้อตึงตึงหลับฝัน มันหนา
อย่ากอดบังอ่อนกอดแต่มอนไม่เหมือนกอดเจ้า
ว
กอดหมอนไม่อุ่นเหมือนสาวใจเบา อีลุด อีลุย
ฝากรัก ลงพา มาหา พี่ ทาแป้ง รอมาเป็นปี
ทำไมจ๊ะ
รู้ไหมพี่แก้มสาวข้าวรุ ย
อย่าได้กังวล นะหน้ามนเดือนแรมแก้มตุย แม้นมีชายได้มาคุย บอกดี
ทำไม
ๆว่ามี แฟนแล้ว
เค
เฮ้ย สนุกกันต่อไปพี่น้องเฮ้ย เฮ้ย
ความรักความรักเจ้าข้าจู่ๆก็มาไม่ทันตั้งตัว
เพียงพบหน้าตาสบตาทำไมรักมาจ้องตามืดมัว
มองอะไรก็รีบไปทั่วดูจิตใจวิวไว้เต้นรัวมองจากดอกบัวคิดกลัวเสียเมื่อไร
คอยเวลาเข้ามายิ้มให้ อยากให้เขาเข้ามาใกล้ๆกระซิบอะไรก็ได้ที่ใจ นึกเจอ
ฝากเพลงลอยลงมาหาผู้อบรักมาจ้องตาเสนอ
ผู้ชายหล่อเหลาคนนั้นบังเอิญพบกันที่หน้าอำเภอ
เธอคงจำฉันได้นะเธอคนที่เธอจ้องตาจนเกิดเธอแอบเสนอรักไว้ที่สายตา
จงฟังเพลงและจงทราบว่าผู้ที่เธอนั้นเคยจ้องหน้าอยากนัดสบตาอีกครั้งที่หน้า อำเภอ
เฮ้ย
ความรักความรักเจ้าข้าจู่ๆก็มาไม่ทันตั้งตัว
เพียงพบหน้าตาสบตาทำไมรักมาจ้องตามืดมัว
มองอะไรก็รีบไปทั่วดูจิตใจวิวไว้เต้นรัวมองจากดอกบัวคิดกลัวเสียเมื่อไร
คอยเวลาเข้ามายิ้มให้ อยากให้เขาเข้ามาใกล้ๆกระซิบอะไรก็ได้ที่ใจ นึกเจอ
ฝากเพลงลอยลงมาหาผู้อบรักมาจ้องตาเสนอ
ผู้ชายหล่อเหลาคนนั้นบังเอิญพบกันที่หน้า อำเภอ
เธอคงจำฉันได้นะเธอคนที่เธอจ้องตาจนเกิดเธอแอบเสนอรักไว้ที่สายตา
ฟังเพลงแล้วจงทราบว่าผู้ที่เธอนั้นเคยจ้องหน้าอยากนัดสบตาอีกครั้งที่หน้า
เฮ้เฮ้
อำเภอ
ฝากไว้ด้วยครับแดนเซอร์ชุดนี้
เฮ้ย
สวยๆทั้งนั้นใครจะหาก็หาแต่ถ้าเป็นผมผมจะไม่หา
เมื่อสองคน โอ เค
ยังไม่เลิกครับแต่ใกล้
ศรรามขอ เซกูดบา
หมดเวลา
ย
เฮ้
ทำการแสดงครับสำหรับค่ำคืนนี้